สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันเกม Roblox นั่นเองยูฮู ซึ่งแบบที่เราเล่นอยู่นั้นก็เหมือนเดิมอะ Build a Boat อะ แล้วก็กำมาสอนวิธีการโกงกันนะครับ อย่างแรก ให้เรา ขยายตัวนี้ก่อน แล้วก็ อยู่ไหนวะ เอออยู่ไหนวะเสา ตรงนี้ วางครับ แล้วก็วางบล็อกทอง แล้วก็ให้วาง อันนี้ อันนี้นะ แล้วก็ บล็อก ทางถังได้บล็อกเก่าเพราะทางถังว่าสุ่มกล่องสีม่วงมาครับนี่อันนี้ราคา สี่ร้อยห้าบาท ทางถังเลยได้บล็อกเก่ามาแต่บล็อกทองเนี่ยทางถังได้มาจากเออไปเอาสมบัติได้นะครับ ทางถังมีมีบล็อกทองสิบแปดอันเป็นการบอกบอกได้ว่าทางถังผ่านด่านได้สิบแปดครั้ง แต่ทางถังใช้ไปอันหนึ่งแล้วบล็อกทองก็เกิดละสิบเอ็ดอันนะ นี่แล้วก็เกา วางไอพ่น วางไอพ่นให้มันเร็ว เติร์โอเค นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง สุดยอดเรือลำนี้ โอ้โห สุดยอดเลย เพื่อน ฉันจะแซงเรือแกให้ได้ นี่ไงแซงได้อยู่แล้วเรือฉันนี่ ยอดจริงๆ ไปแล้วเราก็ลองไปกันดูว่าเรือเรามันไปได้ไกลแค่ไหน เออ เรือ ยังไม่ถึงครึ่งก็ตายแล้วนะครับท่านผู้ชม เช่นเดี๋ยวเราไปลองเรืออันต่อไปกันดีกว่า ตึก ตึก วางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ทางก็บล็อกอีกแล้วกันวาง วางให้ทั่วนะครับ วางวางให้ดี ตึก อืมตึก ตึก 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 อันนี้คือสำหรับคนที่จะไปกับเพื่อนนะครับเรือเรือที่ทางสร้างอยู่อันนี้ วิธีการโกงเออเรียกว่าวิธีการโกงดีกว่าเรียกว่าเรือ ตึก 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 แล้วก็ ตึกตึกตึก ตึก ตึก ตึกนะครับ พอได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็จะมา ทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ วางเก้าอี้ เก้าอี้อะไรก็ได้นะ เก้าอี้นี้ให้เพื่อนไปด้วย แล้วก็ลูกโป่งลูกโป่งล้อลูกโป่งให้รอบรอบนะ นี่นี่เป็นอย่างนี้นะ เติบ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 เป็นไงอ่ะ เติบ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  เติบเติบเติบ เติบเติบ เผื่อไม่พอ วางวางลูกโป่งไว้อีกชั้นหนึ่ง เติบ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  เติบ เติบเติบตึกตึก ตึก งั้นก็ลบชั้นนี้ไป อืม ตึกโอเค จากนั้นก็ ให้ติดไอพ่นนะครับ นี่ ตึกเป็นไง เลยแล้วก็แล้วก็ให้วางนี่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็ บล็อกบล็อกกาว ตึก ตึก ให้ทำลูกโป่งให้เสร็จก่อนนะ ตึกตึกกดคลิกไปตึก ตึกตึกตึก ตึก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  ตึกตึกตึก ตึกตึก โอเค พอได้แล้วก็ติดไอพ่นไปเลยนะเป็นไงอย่างขี้โกงอะครับกี้ โคตรขี้โกงเลย เป็นไง ตึกตึก ไป ยูฮูยูฮู ไปเลยไปเลย ยูฮูยูฮู อ่ะเอออ่ะเอา
Oh no!
เอา เอ้ย เดี๋ยวกลับมาตั้งหลักก่อน ตึกตึก ติดไอพ่นตึกตึก ตึก ติดไอพ่นเอ้ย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  เปิดลูกโป่งเปิดลูกโป่งเปิดลูกโป่งให้มันบินอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ตึกตึก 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 ไป ลูกงูลูกงูไป เฮ้อหลบหลีก มันสามารถขับได้ด้วยนะครับ ไปไปโอ้ วิ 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 อ้าวหล่น ปิดไอพ่นปิดไอพ่นจอยพ่น ปิด แล้วก็ทำอะไรลูกโป่งในการกดคลิก กดคลิก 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 โอเค ตึ๊กโอเค นี่แค่นี้แล้วก็การได้สมบัติอย่างง่ายดายนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ใครใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับน้องๆทางนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย ดีไลโนกดไลค์เย่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้ฉันได้สมบัติแล้วฉันได้สมบัติแล้ว ฉันก็เอาไปแบ่ง เออทำทับสองห้าเจ็ด